เอาเป็นไรนี่
โอ้นี่สวยของพ่อเป็นไง
เนาะนี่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 เนาะ
ไหนไหนไหน โอ้
โอ้โหของพระดื้อ
อะไรโอ้
เนี่ยป๋า
โอ
โอ้โห
้ การทานอย่างนี้คือวิธีกำจัดก้างนะครับ ฟังเสียงดิ เสียงก้างนะเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้พ่อบอกมีของเด็ดนะไม่รู้เป็นอะไรครับไปเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับพ่ออยู่ไหนอุ้ย ก่อไฟทำอะไรเนี่ย
โอ้นี่
ของเด็ดของเด็ดคืออะไร
มาดูนี่เหรอเนี่ย
ไหน
มานี่
ของเด็ดของเด็ด
เห็นไหมเห็นไหมนี่เอาเลย
อะไรอ่ะโอ้
เนี่ยป๋า
โอ
โอ้โห
้ ปลาสร้อย
เออป๋าช่วยป๋าเนี่ย
ปลาตะเพียน
อืม
อุ้ยปลาสร้อยทำไมตัวใหญ่จังพ่อ
โอ้ โหอย่างนั้นเลยป๋าช่วยนะโอ้เนี่ย
เอ้ยตะเพียนนี่เขาใหญ่นะ
เนี่ยป๋าช่วยขยายเนี่ย
อุ้ย ใหญ่มากปลาสร้อยดูดิ
โอ้สุดยอดเลยอะ
พ่อไปเอาไหนมาเนี่ย ทำไม
พอไปไปสวนมันกะ
ไปไหน
ไปสวนมันมันขึ้นที่หลายหนองเขาน่ะ
ปลาหนองเราเหรอ
เออ
พ่อไม่บอกครับพ่อ
โอ้มันจันบอกว่าออกไปนะกะมันเป็นหมู่เป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะฮะ
มันขึ้นเหรอ
มันขึ้นอ่ะ
มันขึ้นเหมือนตอนที่เราหว่านตอนนั้นอ๋อ
เออนั่นแหละ แต่คือฝนตกพอฝนตกแล้วพอไปเจ้าเหมีฮันมูรีอ่ะ
กี่ กี่รอบเนี่ยพ่อกี่รอบ
รอบเดียวเนี่ย
ฮะ
รอบเดียว
จริงเหรอ
เออจริงกะโธ่
โอ้โห
โอ้สุดยอดเลย
หว่านรอบเดียวแต่ปลาสร้อยนี่มันมันใหญ่ยังอะพ่อ
ใหญ่นะเนี่ยไข่มันอ่ะ
อันนี้เราไม่เคยเอามาปล่อยนะปลาสร้อยมันน่าจะเข้ามาตามน้ำนะ
โอ้ ว่านะ
ตะเพียนนี่ยังปล่อยบ้างอยู่นะ
ปล่อยปล่อยปล่อยไปไปในป่าในกัน
ปลาสร้อยนี่ไม่เคยปล่อยเลยอ่ะ
ป่าช่วยนะกันเพื่อปล่อยเดี๋ยวมาช่วยในในไข่ในในไข่ในมีไข่ในกล่องนี่มาเนี่ย
โอ้โหไซส์ใหญ่มาก เออ
นี่นี่ในไข่ออกมานี่
โอ้จริงๆ
นี่
เออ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  โอ้ยมีไข่มีไข่
ดีถ้าเฮมีแล้วก็เอาไม่ได้นะเนอะเฮที่มีห้างเก่านะ
แต่ดีดีที่ได้มาแต่มันไม่ดีอย่างหนึ่งพ่อไม่บอกอ่ะไม่งั้นจะได้มาถ่าย
มันตันละถ้าเดี๋ยว โทรบอกลูกเหอะโทรศัพท์
กลัวกลัวมันลงเหรอ
โทรศัพท์ก็ตามมามี
อ๋อโทรศัพท์ไม่มีตังค์
ลายยัง เดี๋ยวช่วยก็
เออไม่เป็นไรก็คือหวานเราก็เคยหวานให้ดูครั้งหนึ่งละโปรทีเดียวอันนั้นเราสามสี่ครั้งยังไม่เท่านี่นะ
นั่นแหละ เออ โอ้อะไรมันออกเป็น
อันนี้พ่อหวานทีเดียวจริงเหรอเนี่ย
ทีเดียวนะรอบเดียวนั่นแหละออกเดียวอ่ะ
โอ้ยเยอะจริง
โอ้ โหเนี่ยปลาช่อยเนี่ย
สามสามสามโลสี่โล
ประมาณสามโลสี่โลเลยกว่าโอ้
อืม สามสี่โล
ประกอบพระท่านเราก็เอาง่ายๆไปเนี่ยย่างปลากินเจ้าเลย
เอ อย่างเลยเหรอ
ย่างเลย
โอเค ย่างปลากินก่อน
หั่นหั่นหั่นแล้วก็ มักหรือชุนก็ย่างเลย
โอเคโอเค
มะนาวเปิบเลย สุดยอด
ถ้าเราผ่านี่เราเอาเกล็ดออกไหม
เอ๊ะไม่ออก
ถ้าผ่าไม่ออกเนาะแต่ถ้าอันนี้เราจะ
ไม่ออก เท่าที่หั่น
หั่นบ้างทีๆแล้วก็เอาไป
อืมเท่าหั่น อืม
ดมควัน
อืมก่อน
แต่ว่าไอ้ที่เราจะกินอ่ะ
เดี๋ยวได้กินก็
ปิ้งเลยไหม
ปิ้งเลยอะ
ปิ้งไฟถ่านเลยเนาะปิ้งไฟแรงหน่อย
ปิ้งไม่ทันเลย โอ้ โห
ตะเพียนอะตะเพียนผ่าไหมไม่ผ่าเหมือนกันเนาะ
ถ้าผล ไม่ผ่าถ้าผลตกนะพอได้ไปไปบ่อยว่ะเนี่ยน่ะถ้าผลตกมันขึ้นนะ
ผ่าไหม <laughs> เดี๋ยวรอบต่อไปบอกด้วยพ่อโอ้โห น่าจะสนุกอะหวานโปรทีเดียว
ว่าจะโทรศัพท์ ตามโทรศัพท์ก็มีอ๋อเอาเอาปลาไปก่อนนะ
ข้อเสียถ้าเราไม่ผ่าเนี่ยมันจะมีข้อเสียก็คือเก็บนานไม่ค่อยได้เนาะ
อืมเนี่ย
มันจะแห้งมันจะแห้งไม่เหมือนที่เราผ่าสร้อยใส่แยงนั้นเลยคุณผู้ชม
กูตัวหลงใช่ใช่หลงนะมันใหญ่ตีนะ
อืม ใหญ่จริง
ราคาเด้อ
โอ้ถ้าถ้ามีเวลาหน่อยนะทำลาบน้ำลาบมันหลายอย่าง
ทำลาบ หลายอย่างนะลาบด้วยนะ
ทั้งวันเลยอะลาบเนี่ยเดี๋ยวเราต้องย่างเก็บไว้อีกมันหลายรอบก็เลยเอาเงี้ยเนาะหิวละ
หิวแล้วแค่อยากเข้าแล้วเนี่ย โอ้
โอ้รอบเดียวนี่ไม่ก็อยากเชื่อเลยเนี่ยโหทำไมมันติดเนี่ย
โหสุดยอดเลย โอ้รอบเดียวนะนะโอ้
แล้วหลุดไปบ้างไหมพ่อ
ตัวใหญ่กว่าปลาตีขาวๆนะอร่อยนะตัวใหญ่ตัวนะ
ปลาอะไรปลายี่สกเหรอ
เออให้แม่นะ
ปลายี่สกปลานวลจันทร์นะมีบอก
ปลาช่อยนั่นจะเชี่ยงนะมันเป็นปุ้นเป็นรุ่นเนอะเขาพันกันนะเฮี้ยงความหู้เนอะโอ้โหเกือบสามโลนั่นมีกะสามโลเนาะ
อืมสามโล
ล่างก่อนนะ
นี่
เอาละครับ
ล้างเสร็จก็
หั่นก่อนหั่นก่อนปึ้ง
หั่นบั้ง
บังบัง
บังทีทีกำจัดก้าง
อืม
เนี่ยครับการหั่นอย่างนี้คือวิธีกำจัดก้างนะครับ ฟังเสียงดิ เสียงก้างนะเนี่ย
ถึงมีดแล้วนะ
เอาเสียงมีด <laughs> ก้างโดนมีดไงวะมีดโดนก้าง
<laughs> เออถ้า
เดี๋ยวเราเอาตัวใหญ่นี้ย่างกินเนาะ
ตัวใหญ่กะ ยังเดียวกัน
จีกินย่างกินอันนี้เราทำ ปลาแห้งไม่ใช่ปลาแห้งหรอกปลาดมควัน
ดูกัน
เราไม่ผ่านะครับถ้าทำปลาแห้งเนี่ยมันต้องผ่าแล้วให้มันแข็งโป๊กเลยแต่นี้ปลาดมควันปลาย่าง
อืม
เก็บไว้ได้ไม่นานแต่อร่อยครับ โอ้กึบกึบกึบงี้เนี่ย ไหนอ๋ออันนี้ไม่มีไม่มีไข่
อืม ไม่มีไข่
ตัวนี้ไม่มีไข่ครับ ปลาสร้อยลองปลาสร้อยอันนี้ผมว่าไข่ประมาณร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ <laughs> มีไข่แน่นอน
นี่เห็นไหมเนี่ย
อืม โอ้ฟังเสียงกึบกึบเลย
เห็นว่าเลย
แน่นอน โอ้ โอ้ยขี้ โอ้
โอเคออกก่อน
เออใช่ใช่ปลาสร้อยขี้มันจะมีนิดเดียว
นี่
ที่เหลือที่เหลือ
ไหนไข่ทั้งนั้นเลย
คือไข่ไข่มาถึงนี่เลยนะ
โทษโทษโท
โอ้ยพอแล้วพอเลยวะ
ษ
<laughs> โอ้ย
โอ้รองเท้าปีงอะไรสุดยอดเลยนะ
ใช่
เหมาะ
ปลาดมควันอย่างเงี้ยเวลาเราทำแบบใส่แกงผักนะครับน้ำแกงมันจะ
เข้มข้น
เข้มข้นอร่อยขึ้นมาบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
เหมาะเหมาะกับเดียวอะแต่ถ้าใส่ปลาเป็นปลารีบๆเนี่ยมันเพื่ออร่อยเนอะ
เออใช่ใช่
อร่อยนะ
มันต้องอย่างน้อยก็ต้องย่างสักหน่อยถ้าเกิดปลาดิบๆเอาใส่ไปใส่แกงบางทีมันจะคาว
นั่นแหละ ขาว
อืมไม่ค่อยหอม
ปลาลูกปลาลูกแค่ให้เขาทำมากนะโคตรโทษ
ปลาดุกนี่ต้องใส่แกงหน่อส้มอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ใส่ใบแมงลักเนาะมันดับกลิ่นได้
นั่นแหละไอ้นั่นก็เข้ากันเนอะ
ครับถ้าแกงผักเขียวนี่ไม่ไหว
อันนี้เท้าใส่แกงหน่อช่วงนั้นรีบหมดเลย
อ๋อเหรอ
เออปลารีบนี่มันเละ
อ๋อแต่ถ้าปลาดุกไม่เละนะเนื้อมันแข็งไง
ไม่เละเนื้อมันเหนียวเนาะ
อืมอันนี้นี่ไข่ไหมไข่ไหม
แต่ก็มีอยู่่
โอ ไข่ทุกตัวครับ
นี่โอ้
โอ้โอ้ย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 
เอานี่ ถ้ามันแห้งๆอ่ะเขามาตับน้ำพริกปลาแห้งก็หม้อเนอะ
โอ้ยังไม่เคยทำเลยเดี๋ยวลองทำนะครับน้ำพริกปลาแห้ง
หม้อนะเออ โอ้ตูมไม่น้อย
เอาเหรอเอาปลาแห้งนี่มาต้มเหรอ
ตูม เออตูมนะ
แล้วก็เอาเนื้อมาตำ
เอาเนื้อมาตำ
โอเค
เข้าหม้อเลยนะก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวสักวันทำน้ำพริกปลาแห้งเอาขี้ใส่แล้วนะครับอันนี้
อืม
ล้างอีกรอบหนึ่งก่อนจะหมักเครื่องนะครับ
โอ้ท้อ ขนาดละ
โอ้สะอาดสะอ้าน มีแต่ไข่ครับขี้ออกหมดแล้ว นี่ปลาสร้อยตัวใหญ่เนี่ย ด้วยอะไรบ้างครับ
มากเลยกับเอ่อผงขมิ้นกับชูรสเกลือ <laughs> มันชูรสนะครับชูรสกับเกลือได้แหละนี่นี่ชูรส
มีเหรอ ฮะ เอาตกลงหมักอะไรเนี่ย
เนี่ย
เกลือชูรสอย่างเดียวเนาะ
เกลือชูรสอย่างเดียว
ขมิ้นอ่ะ
ขมิ้นใช่
เอา
อุเรมาลายนี่
เอาโอเลนโอเลน
เกลือนะครับนี่
เกลือชูรส
นี่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ โอ้โห
คลุกให้เข้ากัน จริงๆปลาเนี่ยผมว่าแค่เกลือเนี่ยแหละเกลือชูรส
นั่นแหละทองยัง
ชูรสนิดหน่อยเนื้อมันอร่อยอยู่แล้วครับเนื้อปลาสดๆเนี่ยเวลาไปย่างอ่ะ
ปลาเนี่ยมันถึง เนี่ย เขาชอบมาไม่เกลือก็เลยถ้ามีเกลือได้อร่อยนะปลาทอดก็หม้อเนอะ
อืม ทำปลาส้มยองเนาะ
อืมแต่ว่าสารไข่มันได้นะไข่ดองออกนะไข่กับน้ำน้ำน้ำขาวๆนั่นน่ะ
เออ
อันนั้นดองออกนะถ้าทำปลาส้มอ่ะมันเสียง่าย
ก็คือไข่หมายถึงไข่ปลาไม่ใช่ไข่ไก่นะถ้าเราจะทำปลาส้มไข่ต้องเอาออก
อืม เอาออก
เอาไข่ก็ไปทำจ่อมไข่ปลาไง
เออแต่แต่ที่คนนี้มันอะ
ครับตัวใหญ่นี้เราจะใส่ไม้ปิ้งอยู่
ใช่กะ
เห็นไหมเสียบมันยังอยู่ทรงเลยนะ
อืมนั่นแหละ
เดี๋ยวเราพ่อลองเทียบกับปลาที่ยังไม่เสียบดูนะ
นี่กะ
คุณผู้ชมจะได้เห็นชัดเลย นี่
ถ้าเสียบอีกอย่างเนี่ย
นี่เห็นไหม
เอออันนั้นมันง่ายนะ
ถ้าเสียบแล้วมันอยู่ทรงครับ
ช่วงนี้ครับพลิกง่ายพลิกง่าย
เทคนิคเลยนะครับเทคนิคเลยไม้ก็ไม่ใช่ใหญ่นะเล็กๆเองครับ
นี่ เนี่ยทำต้องเอาใหญ่
แล้วเราไปกับ
ถ้าเป็นเป็นไปขายปลาปิ้งนะเป็นทำไม่ในใหญ่หน่อยหนึ่ง
ทำไมปลามันจะใหญ่เหรอ
มันไปจังมันไปจังขายรู้นักรู้
อ๋อ <laughs> จริงเหรอ
อืมนี่ไงมันใส่เต็มปากเลยแหละไม่อ่ะไม่กลุ่มมักเอี้ยนะ
อ๋อ ครับ โอ้ย
อืม กูกูกันเลยกะ
อ๋อเป็นคู่
อืมนี่แหละ
เล็กใหญ่เล็กใหญ่
โอ้เหมาะกับแนวเนอะเนอะ
คนละคนละไม้ไหมเนี่ย
น้ำใหม่
เออคนละไม้เลยเนี่ย ไหน ผมไม่ได้เพราะคนละไม้ไม่ได้
ไหน
อันนี้ไข่เยอะกว่า
นี่ก็เยอะ <laughs> เหมือนกันเนี่ย
เป็นห่วงไข่ไข่ร่วง สองไม้
กินตัวเจ้าเลยนะนะ
อืม
เราไปว่ากัน
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับปอดท่อเอาแล้วเอา
ไปเดี๋ยวไปย่างก่อนหรือว่าทำนี่ก่อน
ทับทำนี่ก่อนค่ะ
ทำให้เสร็จก่อนเนาะกลัวมันไหม้เดี๋ยวไม่มีเวลาดูครับ
อืมไม่ใช่ก่อน
ตัวสุดท้ายครับผม
อืมใช่ตัวนี้เปรี้ยวละ
เรียบร้อยโอ้ยดู ไม่ใช่น้อยๆเลยครับ
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผมผมใส่เอานี่เสือบานก่อน
ไปเดี๋ยวไปย่างกัน
ไม่ย่างนะ นี่มันกำง่ายมันแบบฟุดมาฟาดแล้วนะนะมันแข็งดีนะ
อืมนี่นะแข็งมันอยู่ทรงครับ
อืม
เทคนิคง่ายๆมีประโยชน์ครับ
เอาเรียบร้อยครับไปไปย่างครับผม
นู่นนู่นนู่นอันนู้นด้วยเออ
ไหนโอ้นี่ฮะอ้าว
ไป ไปครับก่อไฟข้างล่างครับใส่คาอันนี้วางก่อน
ไม่บ้างไม่ก่อนเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวไปย่างข้างล่างนะครับ เพราะว่าเราจะกิน อันนี้เดี๋ยวต้องเอาลงอีกหน่อยไหม
เอาเอาลงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาลงก่อน
ปรับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะย่างข้างล่างก่อนไง ก็เลยเอายกสูงไว้เดี๋ยวเราต้องปรับลงข้างล่างครับ
โอ้โห
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สายให้พูดนะ ไหนนี่
เกือบ
สายอะไรพูดนี่
นี่
โอ้ย
สายมันขาด โอ้โหเกือบไม่ได้กินครับ
เอ้ย
ปลามันหนักด้วยพ่อจับมัน
เอาเอามาเลย
โอ้ มันสามสี่โลแล้วไง
นี่นี่นี่เอาเลย
พาเอากันแล้วกัน <laughs> เกือบไม่ได้กินครับ ทำเชือกใหม่ครับ
โอ้
อันนี้น่าจะแน่นหนาละ
โอ้เริ่มปูดละ
เอาเลยพ่อ
โอ้นักฝึกแล้วเนอะ
หนักดิร่วงเลยอ่ะ อืม อันนี้ปรับระดับเอาสูงต่ำได้เอาสูงก่อนไหมเดี๋ยวเราจะย่างปลาอยู่ครับ
วันนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงนะ
ครับ
สายมันมืนละมันมันนั่นละไข่ปูดละ
อืม
มันไหลแล้วเนาะเอาข้างใน ไม่ใช่ก่อน
มาเดี๋ยวเราจะ นี่เหลืออีก สามสี่ ตัวใส่ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเตรียมที่ย่างด้านล่างนะครับย่างปลา
เอาวางเลยเลยจีเลย
จีเลยจีเลย
นี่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 
มาเดี๋ยวมาเจอกันตอนกลับด้านนะครับผม กินง่ายๆแล้วก็อันนี้จะเอาทำเมนูอะไรบ้างก็รอติดตาม
แม่น
แห้งจะเป็นยังไงนะครับเพราะมันมันก็มันเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ หอมแล้วเนอะกินออกแล้วนะเอาขึ้นมาก่อน
เออ นี่ ฟังเสียงไอ้แซวๆน่ะ
เซลละเซลละเอาเป็นไรนี่
ปึ๊บ โอ้นี่สวยของพ่อเป็นไง
ไม่รู้นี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 ่รู้
ไหนไหน โอ้
โอ้โหของพลาดเลย
หอมหอม
โอ้เอาเอาเอ็มเอ็มกำกลับบ้านก่อน
เอาไงสลับกัน อ้าวกลับด้านกลับด้าน ชิวอีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่ง
อืมอันอันนั้นอันได้ละ
หอมเลยอ่ะหอมมากเลยอ่ะ
ความขนาดละ
โอ้เดี๋ยวขอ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 ดูใกล้ๆอีกรอบ
อันนี้นะป่าชุดชุดชุดยอดเลย
<laughs> นี่
อืม
บีบน้ำมะนาวเพราะ ชืบอย่างนี้นะ
อืมธรรมดาใส่ชุดชุดยอดหนึ่ง
กินกับหอมแดงหน่อยโอ้โหเด็ดเลยไปอีกหน่อยครับอีกหน่อย
โอ้ คนสองตัวนี่จับอ่ะเนาะ
นี่นี่ยังไม่สุกเนาะ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวนี่เอาลงต่ำอีกหน่อย
เอาลงกะถ้าเอานี่ออกก่อนนะช่วงหน่อย
อ่าห้ารอนี่สุกก่อน ครับ
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
นี่กลับด้านกลับด้านไปอีกรอบ
นี่นี่นี่ นี่อร่อยอร่อยไหมอร่อยไหมอ้าวสุดยอดมา
ดูดิดูมันนะพ่อ
ทัว
อันนี้สุกแล้วเนาะ
สุกเดียวเอา
ไป เดี๋ยวขยับนี่ก่อนไหม
ขยับหน่อย
ไปไว้เนี่ยเดี๋ยวขยับปลาขยับอะไรนี่เราออกหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยไปกินรอนะพ่อนะ
น่าหน่อยนะ
มาจับแล้วก็ลงต่ำหน่อยนะครับโอ้โหลมแรงครับต้องเอาหาอะไรมากั้นหน่อย ไปไปละ
เอา
ไปกินปลาปิ้งกันก่อนโอ้โหมันมาสุดยอดเลย
เอาเลยมาเลยมาเลยมาเลย ขอ
ปึ๊บ
ขอ เอา สุดยอดเลยเนอะเจ้าเฮ้ย
เอาเอาเอาปิ้งก่อนเอาปิ้งก่อน กินนี้หอมมากปลาปิ้งใหม่ๆครับ
เออสุดยอดเลย
สุดยอดอยู่แล้ว ปึ๊บนี่
โธ่
สี่ตัวเน้นๆไข่ไข่ โอ้ย สวยงาม ติดไม้หน่อยติดไม้หน่อย
ไม่ติดไหน
สองตัวเลยพ่อ ปึ๊บโอ้ยมีไข่เลย
เอาเลยสองตัวโอ้
หืมดูไข่เน้นๆจัดพ่อคำแรก
โอ้ท่อ พอไข่บาช่วยก่อนเนอะ
จัดไข่เลยอ่ะ
ไข่แล้วอันนี้
โอ้ย
พอ
โอ้
โอ้ เนี่ย
ใหม่ๆเลยครับ
โอ้โธ่ ฮะ นี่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  เอาละครับ อืม
ไข่ปลาไส้ปิ้งใหม่ๆ
อืม
เป็นไงครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาดเออในแบบป่าเนี่ยมันสุดยอดเลยอะหวานนุ่มหอม
มันใหม่อะเนาะมันต้องหวานอยู่แล้วครับ
อืมเราจะทบหนุ่มน้ำหน่อย นี่ นี่เนาะ ในปลาตะเพียนเนี่ย
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
นี่
โอ้ยเนื้อยังชุ่มฉ่ำอยู่เลย
โอ้หวานขนาดละหอมขนาดละอืม
อันนี้บังแล้วครับก้างมันเล็กละ
อืมลองละ ในกูละ
กัดได้อยู่
ในกูกลางนะอืม
ผมนี่กินน้ำลายออกๆเลยื
อ ม
มามาอีกคำนี้ไปแล้วนะไม่นั่งแล้วไม่ไหวแล้ว
อืมมาเลยมาอืม อร่อย โอ้โหเขาดีขนาดนี้ สุดยอดเลยนี่นะ
มาครับคุณผู้ชมกินข้าวกันปิ้งปลาสดๆใหม่ปลาใหม่โอ้ยลองไข่เนี่ย
ปลาสดๆสุดยอดเนาะ อืม
อืมมัน หอมเนาะปลาใหม่อ่ะ
ถึงสุดยอดเลยอะ
ปิ้งใหม่ๆ อืม เนื้ออร่อยมาก
จากน้ำจิ้มนะอีอย่างว่า
อืม
กลับเอา
แบบเอา
อืมเนี่ย ราคาตัวเนี้ยปอท่อ
โอ้ยเต็มท้องจริง
อ๋ออืม
อืม โอ้เมื่อกี้พ่อกินก้อนใหญ่แล้วนะ
อืมกึ่งแล้วนะ
อืม
เต็มเตี้ย
เลยคุณผู้ชมโอ้ยเอา เหลือครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ไข่เยอะมาก นี่ อืม
อืมอืม
อืม
ปลาไข่นี่มันขนาดนะเนาะ
มันมัน อืม ไม่ไหม้เนาะขาแล้ว
อืมน่ะงงอ่ะ
เนื้อสุดยอด
อืมมีพนักแห่งมั้ยบ่ อืม ต้องอร่อยเนาะสุดยอดเนาะ เราใส่หน่อยโอ้ท่อ
อืม
เข้ากันดี ปลาปิ้งใหม่ครับกับน้ำนะ
ครับ อืมเลย เนื้อเราบั้งแล้วอย่างเงี้ยครับก้างมันเคี้ยวได้แล้ว อืม
อืมอืม อืม ชอบกินอะไรประมาณเนี่ยในไปผมมันขนาดละเอ้าก็ไม่เรียกอะไรล่ะ ปลาเนี่ยพันน้ำ น้ำน้ำมาใหม่เขาชอบเนี่ย
อืม น้ำฝนเนาะ
อืมผลอ่ะ
ไม่ใช่แค่ปลาที่ชอบเราก็ชอบนะ
อืม
น้ำมาใหม่เราก็ชอบ <coughs> ไปรอปลา
อืม
<laughs> สำหรับปลาที่ย่างไว้นะครับเราติดตามอีกคลิปหนึ่ง
อืมนี่ว่ะ
เราจะทำอะไรกิน
คลิปต่อไปเนาะ มีอะไรกิน
เขากินไหม
อืมอืมอืม
ตัวผู้เนาะเขาเรียกอะไรน้ำเชื่อมนะ
อืม อืมอืม อืม ช่วย ช่วยก็เหมาะ
ใส่ อืออันนี้ก็ไข่เต็มท้องพ่อตัวหนึ่งดูดิ
อืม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 
<laughs>
หอมดีนะถ้าแห้งนะแห้งแห้งให้มาทอดก็เหมาะเนอะย่างแห้งหน่อยก็ได้
อืม เดี๋ยว
ทำไปแห้ง
ปลาแห้งเป็นอีกกินหนึ่งนะ
แม่นกินเหมือนกัน
ครับ อืม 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 เนื้อปลาสร้อยกับปลาตะเพียนไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่ปลาเสเพชรน้ำมันน้อย
ครับ
ปลาช่อนมันอย่างเนื้อหวานเนาะ
ครับ
เนื้อปลาก็มันเศร้ากัน เฮ็ดตู
นี่ไข่มาเพาะ คนครึ่ง ปิดท้ายไข่เนี่ยโอ้มันไปติดไม้ไง อืม
อืม ดีละดีละ อืม อืม
มา แบ่งไข่ โอ้ย อืมพ่อ
อืม
อืม คนครึ่งคนครึ่งอ่ะ อืมอ่าพ่อบีบมะนาวใช่ไหม
มาน้ำหน่อยครับพอชอบน้ำ
นี่เป็นตัวเป็นชิ้นเลยอ่ะนี่ เยอะนะ
อ่าเนาะ
อืม อืม มัน
สุดยอด อืม
มันเยอะมาก หัวไปใส่ข่าหน่อยว่าให้มันกรอบอีกหน่อย หืมใส่ไข่หน่อยเนาะให้มันกรอบเนาะ
อืม
ไปย่างให้มันกรอบอีกหน่อยก็
อืมนั่น
ใส่แกงนะสุดยอดเลยอืมหัวมันนี่ก็มันมาก
สุดยอดละ ผักต้มผักต้มน้ำแข็งน้ำเข้มข้นนี้
ใช่
มัน
มันต้องแห้งกว่านี้หน่อย อ่ะโอเคครับคลิปต่อไปปลาเราจะเอาทำอะไรกินก็รอติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับผมทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับปิ้งปลาสดๆเหมาะนะครับเหมาะสุดยอดเลย
ปิ้งปลาสุดยอดโอ้โห เหมาะเหมาะ